กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่นศูนย์และรองหกนะคะ งวดที่แล้วเด่นศูนย์ที่แอดให้ไปก็เข้านอยพิเศษสองตัวล่าง เก้า ศูนย์ แล้วก็เข้านอย วี ไอ พี สามตัวบน ศูนย์ แปด แปด นะคะ สรุปเลขเด่นเข้าทั้งหมดสองนอยนะคะ เรามาดูในส่วนของเลขรองกันบ้าง เลขรองที่แอดให้คือรองหกงวดที่แล้วเข้านอยปกติสามตัวบน หก สาม สี่ นะคะ สรุปเลขรองงวดที่แล้วเข้าแค่นอยเดียวนะคะ สรุปงวดที่แล้วทั้งเลขเด่นและเลขรองที่แอดให้ไปเข้าทั้งหมดสามนอยนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ท่านใดที่เป็นสายรูดหรือสายวิ่ง แอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้างนะคะ ตัวเจาะงวดที่แล้วที่แอดให้เป็นแนวทางก็คือ สาม สี่ นะคะ ก็เข้านอยปกติ สอง ตัวบน สาม สี่ นะคะ แล้วก็ตัวเจาะอีกตัวที่แอดให้ก็คือ ห้า สาม อันนี้ก็เข้านอยเฉพาะกิจ สอง ตัวล่าง แต่ออกตัวกลับก็คือ สาม ห้า นะคะ สรุปตัวเจาะที่แอดให้งวดที่แล้วเข้าทั้งหมด สอง นอยนะคะ แอดขอแสดงความยินดีสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ แต่ว่าในส่วนของกลุ่มเลขสามตัวก็หลุดนะคะ ยังไม่เข้าค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ หวยฮานอยมีให้เราลุ้นทุกวันนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้ายังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ และที่สำคัญฝากดูคลิป และอย่าข้ามโฆษณาให้แอดนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ช่อง แอดจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มานำเสนอให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกันต่อไปนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่ค่ะ สำหรับแนวทางของหวยฮานอยงวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นวันนี้ เด่น ห้า รอง สี่ ตัวเจาะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก ห้า ศูนย์ ห้า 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 หก และ เจ็ด แปด ชุดสามตัว เจ็ด ห้า สี่ หก สี่ สาม แปด ห้า หก และ สอง หนึ่ง หก เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ